แล้ว
เออใครวะเนี่ยเก็บจบไว้อะ ข้างบ้าน
มันจะตามไปแล้ว
ว่าตั้งใจตั้งใจ ที่เดิมเลยไม่ออกนะตั้งใจ ไว้
โอ้โฮ เล่น โอ้โฮ ซ้าย
พอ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 
กันสอง มาแล้วอยู่ชั้นบน โอ้โฮ เหี้ยอะไรตรงนี้ เนียนแล้ว
กูเดิน กูเดินออกมานอกไซต์เลย
ดอท
จากไหนอะเอา
บนหรือ
โอ้โฮ คม ชั้นแรก อยู่กับผมตัวหนึ่ง
อารามเข้าประตูอะ
Bomb defuser in place.
ปาดแม่ง
ล้มหนึ่งขาคอแล้วหนึ่ง
เรียบร้อย
เหลือตัวเดียว
อ้าว
อ้าวหมด
ล้มสอง
หมดตี้
One op four remaining.
เรียบร้อย
ระวังเคอร์มอ
วางไหนวะ
ดูข้างหน้าเออเออหาดู
Defuser located. Protect the bombs.
อ๋อ
โห
Disable the defuser.
จบเลยเจอ Savera ยิงสูตร
เรียบร้อยเหี้ย
จึบ ๆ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 เรียบร้อย
มึงขุดเองด้วยผมหน้าเหี้ย
You have disabled the bomb defuser.
เสร็จ
Good work.
มึงขุดเองด้วย
Mission successful.
สมหน้า
เก่งนักใช่ไหม กันข้างหน้า Savera ยิงเสีย
อืมขุดเอง
แล้ว แล้วปล่อยให้ทรมานด้วยนะ นอนทุกคนเลย
เออ
โอ้ยกะจะเก็บไว้ฝากทุกคนซะ
สะใจจัด
โดนแท็บผมไม่หนึ่ง
Ten seconds left. Mission critical.
ยิงไปเลยยิงไปเลย
Bomb defuser activated. Defuser located.
เออ
Disable it.
มาแล้ว
Op four, last op.
สวยแกะ
สวย
สวย
ต่อตาม
มีมีโผล่มาแล้ว ปิงซีเนี่ยปิงซีเลยยืนนิ่ง
เสร็จ
ไปละ ไว้
บนหัว
มีวางมาเรื่องของตัว
มาแล้วมาแล้ว
The defuser is no longer in your possession.
อุ้ยไม่ ตาย ขวาขวาชิด
The defuser.
สวยจัด
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
แม่งออกเลย
Five seconds left.
โอ้โฮ
เฮ้ย
Friendly, last up.
เช็กอย่างงี้
เออ
สวยจัด
Op four
ดีดี
มึง
eliminated.
มึงเช็กอย่างงี้
Success.
เออ
มันคงตกใจอ่ะ
อุตส่าห์นิ่ง ๆ